มีผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ ที่แม้นจะทำบุญทำความดี แต่จิตใจก็ยังว้าวุ่นยังมีทุกข์ ยังรู้สึกเหมือนบางสิ่งยังติดขัดไม่เบาสบาย บางคนแผ่เมตตาทุกวัน แต่กลับยังมีเวรภัย บางคนภาวนาเมตตาเป็นปี แต่ชีวิตไม่เปลี่ยน พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า เมตตาถ้าถูกต้องจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่ทำให้ใจสงบ แต่เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้ วันนี้เราจะมาร้อยเรียงคำถาม 20 ข้อ จากข้อพื้นฐานไปสู่ความลึกซึ้ง เพื่อให้เข้าใจการแผ่เมตตาตามแนวพระพุทธเจ้า ให้ลึกซึ้ง ชัดเจน และเปลี่ยนชีวิตได้จริง ข้อที่ 1 การแผ่เมตตาคืออะไร ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมตตาคือความรัก ความปรารถนาดี ที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่หวังผลตอบแทน คือปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ และมีความสุขโดยชอบธรรม ในพระสูตรพระองค์ทรงยกตัวอย่าง เหมือนแม่รักลูกคนเดียวอย่างไร เมตตาก็เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่แค่รักเฉพาะคนที่เราถูกใจ แต่คือความรู้สึกเมตตาต่อสรรพสัตว์ทุกชีวิต แม้นเขาจะไม่รู้จักเราเลยก็ตาม และเมตตานั้นไม่ใช่แค่ความคิดหรือคำพูด แต่ต้องประกอบด้วยจิตที่สงบ มีสมาธิ และมีปัญญาประกอบอยู่ในนั้น เมื่อเมตตานั้นบริสุทธิ์ ใจเราก็เบา จิตเราก็สูง บุญก็เกิด กรรมเก่าก็สงบ เมตตาเช่นนี้แลที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ข้อที่ 2 การแผ่เมตตาที่ผิดมีลักษณะอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ผู้ที่แผ่เมตตาด้วยจิตที่ยังเจือด้วยโลภะ โทสะ หรือโมหะนั้น ไม่ใช่เมตตาแท้ บางคนแผ่เมตตาเพื่อให้ตัวเองหายทุกข์เร็วๆ เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นทันใจ เพื่อให้เวรภัยสงบแบบฉับพลัน สิ่งเหล่านี้แฝงด้วยความอยาก ไม่ใช่ความเมตตา เมตตาที่แท้ไม่มีอัตตาเป็นแกนกลาง ไม่ใช่แผ่เพราะกลัวผี ไม่ใช่แผ่เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นภัย แต่คือการแผ่ด้วยความเข้าใจว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เป็นทุกข์เช่นกัน ก็อยากพ้นทุกข์เช่นเดียวกับเรา แม้นเขาจะเคยทำร้ายเรา ก็เพราะเขายังหลงอยู่ เราจึงไม่ต้องแบกความแค้นนี้ต่อไป นี่คือเมตตาที่ไม่ผิด เมตตาที่ปล่อยวางอัตตา และเป็นบุญใหญ่ยิ่งของใจเราเอง ข้อที่ 3 ทำไมบางคนแผ่เมตตาทุกวันแต่ชีวิตยังทุกข์เหมือนเดิม เพราะเขาแผ่จากปากไม่แผ่จากใจ หรือแผ่ด้วยความหวังจะได้ผลตอบแทน มากกว่าจะเข้าใจในธรรมะของการให้ ในพระไตรปิฎกมีข้อความว่า เมตตาต้องเป็นอัปปมัญญา คือไม่มีประมาณ แผ่โดยไม่เจาะจง แผ่โดยไม่เลือกหน้า ไม่หวังว่าเขาจะดีขึ้นเพื่อตอบแทนเรา หลายคนแผ่เมตตา แต่ใจยังผูกโกรธอยู่ ยังหมั่นไส้ ยังนึกตำหนิ การแผ่เมตตาแบบนั้นเปรียบเหมือนเอาน้ำใส่แก้วที่มีฝุ่น ถึงจะรินเท่าไหร่ก็ไม่ใส เมตตาจะได้ผลเมื่อใจเรานิ่ง สะอาด และจริงใจ ไม่ต้องแผ่ให้เยอะ แต่อย่าแผ่ด้วยใจที่มีเวร ข้อที่ 4 จะแผ่เมตตาให้ศัตรูได้จริงหรือ ได้ครับ ถ้าใจเราวางได้ และเมตตานั้นยิ่งมีอานิสงส์มากกว่าการแผ่ให้คนที่เรารักเสียอีก ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า แม้นคนที่คิดร้ายกับเรา หากเราตอบด้วยเมตตาจะดับเวรได้จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปคบค้ากับศัตรู หรือให้เขาทำร้ายเราอีก เมตตาไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการไม่สานเวรต่อ ใจที่โกรธคือไฟ ใจที่เมตตาคือน้ำ ไม่มีใครดับไฟได้ด้วยไฟอีกดวงหนึ่ง มีแต่น้ำเท่านั้น ถ้าเราเมตตาเขาได้ เราจะรู้ทันทีว่าเราไม่ใช่เหยื่อของอดีตอีกต่อไป แต่เป็นผู้สร้างอนาคตด้วยความเข้าใจ ข้อที่ 5 เราจะแผ่เมตตาในชีวิตประจำวันได้อย่างไร โดยไม่ต้องนั่งสมาธิทุกครั้ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมตตาไม่จำเป็นต้องรอเข้าฌาน ไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาทุกครั้ง แต่สามารถใช้ได้ในชีวิตจริงทุกลมหายใจ ยามตื่นเช้า ขอให้ตั้งจิตว่า ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด แม้นเป็นคำสั้นๆ แต่ใจต้องจริง ยามขับรถอย่าหงุดหงิดคนตัดหน้า แต่ให้คิดว่าเขาก็มีภาระของเขาเหมือนเรา ยามเห็นใครทุกข์ ไม่ต้องช่วยด้วยเงินก็ได้ แต่เมตตาด้วยใจ ด้วยคำพูด ด้วยความรู้สึกที่อยากให้เขาหายทุกข์ เมตตาไม่ต้องรอเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่คือวิถีชีวิตของผู้ที่เข้าใจธรรม ยิ่งแผ่ ยิ่งเบา ยิ่งเข้าใจ ยิ่งเปลี่ยนชีวิต ข้อที่ 6 ทำไมบางคนแผ่เมตตาแล้วกลับรู้สึกเหนื่อยเหมือนพลังหมด พระพุทธเจ้าตรัสว่า เพราะเขาแผ่เมตตาด้วยแรงกายไม่ใช่ด้วยแรงใจ คนที่แผ่เมตตาเพราะอยากได้ผล อยากหายทุกข์ อยากให้ใครชอบ จิตเช่นนั้นยังเต็มไปด้วยความอยาก ซึ่งเป็นภาระของใจไม่ใช่เมตตาแท้ เมตตาที่แท้ไม่ใช้พลัง แต่เป็นธรรมชาติของใจที่สะอาด เมื่อใจผ่องใส พลังจะไม่พร่อง กลับจะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่แผ่ พระองค์ตรัสไว้ว่า เมตตาเหมือนตะเกียงจุดให้ผู้อื่น โดยไม่ทำให้แสงของตนลดลง ถ้าเมตตาแล้วเหนื่อย จงรู้ว่าเจ้ายังทำเมตตาอยู่ แต่ยังไม่เป็นเมตตา ข้อที่ 7 เราควรแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนหรือให้ผู้อื่นก่อน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดไม่เมตตาตนเองย่อมแผ่เมตตาแท้จริงให้ผู้อื่นไม่ได้ เพราะจิตที่ยังเกลียดตัวเอง ยังตำหนิตัวเอง ย่อมส่งคลื่นแห่งความทุกข์ออกไป แม้นจะภาวนาเมตตาเท่าใด ก็จะกลายเป็นคำพูดที่ไม่มีพลัง เมตตาตนเองไม่ใช่การตามใจ แต่คือการยอมรับความเป็นจริงของตัวเอง เข้าใจความผิดพลาดของตนโดยไม่ซ้ำเติม ให้อภัยตัวเอง เหมือนที่อยากให้คนอื่นให้อภัยเรา เมื่อใจสงบกับตัวเองได้ ความรักที่แท้จึงเริ่มต้น เมื่อนั้นการแผ่เมตตาออกไป จะกลายเป็นแสงบริสุทธิ์ที่อบอุ่นทั้งโลก ข้อที่ 8 จะรู้ได้อย่างไรว่าเมตตาที่เรามีเป็นของแท้ พระองค์ตรัสว่าให้ดูที่ความสงบของใจไม่ใช่คำพูดของปาก เมตตาแท้ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องพูดว่าฉันให้อภัยแล้ว หรือฉันไม่โกรธใครแล้ว แต่จะรู้ได้เมื่อเราเห็นคนที่เคยทำร้ายเรา แล้วใจเราไม่หวั่นไหวอีกต่อไป จิตไม่ต้องหนี ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องเอาความแค้นมาอธิบายความดีของตน เมตตาแท้จะนิ่งและอบอุ่น แม้นคนตรงหน้าไม่เปลี่ยนแปลงเลย สัญญาณของเมตตาที่แท้คือใจที่ไม่หวั่นแม้เจอความเกลียด เพราะเมตตาไม่ได้ทำให้คนอื่นดีขึ้นเสมอ แต่มันทำให้ใจเราไม่ตกต่ำลงอีกต่อไป ข้อที่ 9 ทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้เจริญเมตตาก่อนภาวนาอย่างอื่น องค์ตรัสว่าเพราะเมตตาเป็นพื้นดินของทุกสมาธิ สมาธิที่ไม่มีเมตตาคือสมาธิของใจที่แข็ง เหมือนน้ำแข็งที่ใสแต่เย็นชา แต่สมาธิที่เกิดจากเมตตาเหมือนน้ำอุ่นที่หล่อเลี้ยงชีวิต ในพระสูตรพระองค์ตรัสถึงอานิสงส์11 ประการของเมตตา หนึ่งในนั้นคือหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข และไม่ฝันร้าย เพราะใจที่เมตตาย่อมไม่สร้างคลื่นกรรมใหม่ให้รบกวนตนเอง ดังนั้นผู้ที่อยากภาวนาให้ก้าวหน้า ไม่ต้องเริ่มจากนั่งนานหรือท่องบทสวด แต่ให้เริ่มจากใจที่อ่อนโยนต่อชีวิตนี้ก่อน ข้อที่ 10 เมตตาจะช่วยเปลี่ยนกรรมเก่าได้จริงหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เมตตาไม่ลบกรรม แต่เปลี่ยนทิศทางของผลกรรมได้ เหมือนคนมีหนี้ ถ้าใจยังเกลียด ยังโกรธ ดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ถ้าใจเต็มด้วยเมตตา หนี้นั้นยังมีอยู่ แต่เจ้าจะมีทางชำระที่ไม่เจ็บ เมตตาคือการเปลี่ยนพลังในใจ จากแรงอาฆาตเป็นแรงสว่าง เมื่อแผ่เมตตาด้วยใจจริง ผลกรรมเก่าที่จะให้ทุกข์จะค่อยๆเบาลง เพราะจิตไม่ไปดึงดูดความทุกข์นั้นอีก พระองค์ตรัสว่าแม้นไฟแห่งกรรมจะร้อนแรงเพียงใด น้ำแห่งเมตตาย่อมทำให้เย็นลงได้เสมอ ข้อที่ 11 จะเริ่มแผ่เมตตาอย่างไรในวันที่ใจยังขุ่นมัว ไม่พร้อมจะให้อภัยใครเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าเพิ่งฝืนใจแผ่เมตตาให้ผู้อื่น หากใจยังขุ่น ให้เริ่มที่ตนเองก่อนเสมอ เรียกว่าเมตตาตนก่อน วิธีปฏิบัติ 1. นั่งนิ่งในที่เงียบสงบ 2. หลับตาหายใจเข้าลึกๆ แล้วกล่าวในใจว่า ขอให้เรามีความสุข ขอให้เราพ้นจากความทุกข์ ขอให้ใจเราสงบเย็น 3. กล่าวซ้ำไปเรื่อยๆ จนรู้สึกอ่อนโยนกับตนเอง 4. เมื่อใจอ่อนลงจะสามารถขยายเมตตาไปยังผู้อื่นได้ ข้อที่ 12 ทำไมบางคนแผ่เมตตาไปก็ยังรู้สึกโมโหอยู่ เพราะเขาแผ่เมตตาด้วยปาก แต่ใจยังเต็มไปด้วยอัตตา ต้องเริ่มด้วยเมตตาบริสุทธิ์ก่อน วิธีปฏิบัติ 1. ให้ลองระลึกถึงพระพุทธเจ้า 2. สร้างความรู้สึกอยากให้ทุกชีวิตพ้นทุกข์ 3. จากนั้นจึงกล่าวคำแผ่เมตตา ไม่ใช่แค่ท่อง แต่ต้องรู้สึกจริงๆ เมตตาไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือเจตนาที่สั่นสะเทือนถึงใจผู้อื่น ข้อที่ 13 ถ้าแผ่เมตตาแล้วอีกฝั่งยังเกลียดเราอยู่จะยังมีผลไหม มีผลแน่นอน เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า ความโกรธดับด้วยเมตตา แม้คนอื่นจะยังโกรธ เมตตาที่เราส่งออกไปจะไม่หายไปไหน มันจะสะสมเป็นพลังบุญในจิตของเราเอง วิธีปฏิบัติ 1. แผ่เมตตาโดยไม่หวังผลให้เขารักหรือชอบเรา 2. ให้แผ่ด้วยใจสงบ เช่น แม้นเขาจะไม่รักเรา แต่ขอให้เขาพ้นจากทุกข์ ขอให้เขาไม่ต้องเกลียดใครอีก 3. เมื่อใจไม่หวังผล ใจก็จะเบาสบายอย่างแท้จริง ข้อที่ 14 เมตตาแตกต่างจากสงสารอย่างไร พระพุทธเจ้าสอนว่า เมตตาคือปรารถนาให้เขามีสุข สงสารคือมองเขาต่ำกว่าเรา เมตตาทำให้เรายกใจเท่าเขา สงสารทำให้เราเผลอวางใจสูงกว่า วิธีปฏิบัติ 1. ให้ตั้งจิตว่าเขาและเรามีทุกข์เหมือนกัน 2. แล้วจึงแผ่เมตตาออกไปว่า ขอให้เขามีสุข พ้นทุกข์ เหมือนที่เราปรารถนาให้ตัวเอง เมื่อใจอยู่ในความเท่าเทียม เมตตาจะบริสุทธิ์ ข้อที่ 15 จะแผ่เมตตาในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง พระพุทธเจ้าตรัสให้แผ่เมตตาเป็นอารมณ์ประจำใจ ไม่ใช่แค่ทำเฉพาะตอนสวดมนต์หรือนั่งสมาธิ วิธีปฏิบัติ 1. ทุกครั้งที่เห็นใครทุกข์ให้กล่าวในใจว่า ขอให้เขาพ้นจากทุกข์ 2. ทุกครั้งที่ตนเองมีความสุข ให้แผ่ต่อว่าขอให้ทุกคนได้สัมผัสสุขนี้เช่นกัน 3. ให้เมตตาเป็นเหมือนกลิ่นหอมที่เราพกติดตัวหอมไปถึงทุกคนที่เข้าใกล้ ข้อที่ 16 แผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณต้องทำอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรว่าการแผ่เมตตาต้องไม่มีประมาณ ไม่เลือกเจาะจง ไม่จำกัดเพศ วรรณะ หรือเชื้อชาติ แม้กระทั่งสัตว์ที่เรามองไม่เห็น วิธีปฏิบัติ 1. ตั้งจิตกว้างใหญ่ดุจฟ้า 2. กล่าวในใจว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งที่มีชีวิตอยู่ในอากาศ ในน้ำ บนบก ที่มีร่างเล็กใหญ่ ทั้งที่มองเห็นและไม่เห็น ขอให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด 3. รู้สึกให้ใจขยายออก เหมือนเรากำลังโอบโลกด้วยใจที่อ่อนโยน ข้อที่ 17 แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรต้องเริ่มจากตรงไหน จุดเริ่มต้นคือการยอมรับว่าสิ่งที่เราเคยทำผิดในอดีตนั้นมีผลตามมาเสมอ และเจ้ากรรมนายเวรคือผลของกรรมที่เราต้องแผ่เมตตาไป วิธีปฏิบัติ 1. กล่าวในใจด้วยใจจริงว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อผู้ที่ข้าพเจ้าเคยเบียดเบียน ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตกาล ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด 2. อย่ารู้สึกว่าเราเหนือกว่าเขา แต่ให้แผ่เมตตาเหมือนกับเราเคยเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กัน 3. เมื่อทำบ่อยๆ จิตจะคลายเวรคลายภัยจากภายใน ข้อที่ 18 ถ้าเราไม่รู้จักการแผ่เมตตาเลยจะเริ่มยังไงดี เริ่มง่ายที่สุดคือแผ่เมตตาก่อนนอน เพราะจิตก่อนหลับจะซึมซับง่ายที่สุด วิธีปฏิบัติ 1. นอนหลับตา 2. หายใจเข้าออกลึกๆ 3. กล่าวในใจว่าขอให้ตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข ปราศจากภัย มีจิตอ่อนโยน ไม่เบียดเบียนกัน 4. ทำต่อเนื่องทุกคืน จะเปลี่ยนจิตใต้สำนึกให้เป็นเมตตาโดยอัตโนมัติ ข้อที่ 19 ทำไมการแผ่เมตตาถึงทำให้ชีวิตเปลี่ยน เพราะเมตตาเป็นพลังจิตที่ละเอียดที่สุด สามารถเปลี่ยนคลื่นจิตที่เราส่งออกไป คนรอบข้างจะสัมผัสได้ และกรรมบางอย่างจะเบาบางลง วิธีปฏิบัติ 1. แผ่เมตตาก่อนเริ่มกิจกรรมสำคัญ เช่น ก่อนประชุม ก่อนพูดกับคนที่ไม่ชอบ 2. ตั้งจิตว่าขอให้ทุกคนที่ฉันจะพบวันนี้ จงมีความสุข จงเข้าใจกันและกัน จงร่วมมือด้วยใจที่งาม 3. จิตแบบนี้จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหา โดยไม่ต้องพยายามควบคุมโลกภายนอกเลย ข้อที่ 20 แผ่เมตตาจนจิตแน่วแน่สูงสุด เรียกว่าอะไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ที่แผ่เมตตาจนจิตแน่วแน่มั่นคงไม่หวั่นไหว จะเข้าถึงขั้นฌาน และเรียกภาวะนั้นว่าพรหมวิหารสี่ วิธีปฏิบัติ 1. ฝึกแผ่เมตตาจนจิตนิ่ง ไม่หวั่น ไม่หวัง 2. แล้วจึงเพิ่มกรุณา ปรารถนาให้พ้นทุกข์ มุทิตา ยินดีเมื่อผู้อื่นมีสุข อุเบกขา วางใจเป็นกลางต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก 3. เมื่อจิตครบพรหมวิหารสี่ จะเหมือนใจอยู่เหนือทุกปัญหา มีแต่ความสว่าง เบาสบาย และเข้าใจโลกอย่างแท้จริง ชีวิตที่ดีไม่ได้มาจากการได้ทุกสิ่ง แต่มาจากใจที่แผ่ได้ทุกทิศ แผ่เมตตาไม่ใช่เพียงการท่องคำ แต่คือการเปลี่ยนภายในให้ใจเรากว้างขึ้น อ่อนโยนขึ้น และอยู่กับโลกอย่างเข้าใจมากขึ้น เมื่อเมตตาเป็นนิสัย ชีวิตจะไม่ต้องวิ่งหนีอะไรอีก เพราะไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน ใจเราก็ยังเป็นที่พักให้ตนเองและผู้อื่นได้เสมอ เมตตาเปลี่ยนโลกภายใน เมตตาเปลี่ยนปลายทางชีวิต หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ